สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pink Light Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลงผีบ้าถามทางนะครับเป็น ต้นฉบับของ Big One นะครับเพลงนี้ ก่อนอื่นนะครับตั้งสายตรงนะครับเพลงนี้ตั้งสายมาตรฐานนะครับ ส่วนเพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ E minor นะครับ อินโทรครับจะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มต้นที่การเล่น ฮาร์โมนิกนะครับ จะเป็นการ แตะไว้เหนือ fret นะครับ ก็จะเกิดเสียงฮาร์โมนิกนะครับ แตะแตะไว้ ที่ช่องสิบสองนะครับ แตะตรงก้าน fret นะครับ ก้าน fret ช่องสิบสอง นะครับ แตะนะครับไม่ต้องกด แล้วก็แตะสายหนึ่งนะครับ ที่ก้าน fret ช่องสิบสองแล้วก็ดีด ต่อไปครับขึ้นมาสายสองก็เหมือนกันครับช่องเดียวกัน ใช้วิธีการแตะเหมือนกัน แล้วก็ต่อไปขึ้นมาสายสามเหมือนกัน นะครับช่องเดียวกันทั้งหมดนะครับ รวมกันนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการดีด รวบทั้งสามเส้นนะครับจากสามถึงหนึ่งนะครับ ให้คราวนี้ให้แตะหนึ่งถึงสามนะครับพร้อมกัน แล้วก็ดีดจากหนึ่ง อ่าโทษทีนะครับจากสามลงมาหนึ่งแบบนี้ นะครับอ่า อีกครั้งนะครับเล่นรวมกันทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็คือก่อนเข้าท่อนอินโทรนะครับ ส่วนท่อนอินโทรนะครับจะเล่นแบบนี้ เริ่มที่สายสองนะครับช่อง เจ็ดนะครับ hammer on มาแปด แล้วก็ pull off นะครับไปเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ hammer on นะครับแล้วก็เกี่ยวไปเจ็ดเหมือนเดิมแบบนี้ ต่อไปสายสามช่องเก้า แล้วก็กลับมาที่สายสองช่องเจ็ด แล้วก็ hammer on มาแปด นะครับรวมกันทั้งหมดนะครับก็จะเป็น นะครับเล่นจริง ท่อนต่อไปนะครับ สายสองช่องสิบนะครับคราวนี้จะเป็นการลากนะครับ ลากออกมาที่ช่องแปด แล้วก็สายสองช่องเจ็ด แล้วก็สายสามช่อง เก้า แล้วก็ช่อง เจ็ด แล้วก็กลับมาเก้าสายสามนะครับ แล้วก็สไลด์เข้ามาสิบเอ็ด นะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับของท่อนนี้ก็จะเป็น ลาก ขึ้นมาสายสาม นะครับ เล่นรวมกันนะครับกับท่อนแรก นะครับอ่าท่อนต่อไปนะครับ นะครับ ท่อนต่อไปสายสามช่อง เก้านะครับ สไลด์มาสิบเอ็ด แล้วก็ ดึงกลับมาเก้าเหมือนเดิมนะครับไปเป็นการสไลด์ไปแล้วก็กลับ แล้วก็ต่อไปสายสามช่องเจ็ด นะครับอีกครั้ง ต่อไปครับขึ้นมาสายสี่ช่องเจ็ดสไลด์มาเก้า แล้วก็สายสามช่องเจ็ด นะครับรวมกัน นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องแปด แล้วก็ ช่องเจ็ด hammer มาแปด แล้วก็ pull off กลับไปเจ็ดเหมือนเดิมนะครับจะเป็นการ hammer on pull off นะครับแบบนี้ นะครับ อีกครั้งนะครับ นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับสายสาม ช่องเจ็ดสไลด์มาเก้า นะครับรวมกัน นะครับ อีกครั้ง นะครับ ท่อนต่อไป ขึ้นมาสายสี่นะครับ ช่องเก้า อันนี้จะเป็น pull off นะครับ ดีดสายสี่ช่องเก้าแล้วก็เกี่ยวมาเจ็ดนะครับ แล้วก็ดีดอีกครั้งนะครับ คราวนี้ hammer on มาเก้าเหมือนเดิมนะครับ อีกครั้ง pull off แล้วก็ hammer on นะครับ แค่นี้นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ นะครับต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปจะเป็นการเป็นเสียงกีตาร์ไฟฟ้านะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ สายสองนะครับ ช่องสิบสไลด์มาสิบสองแล้วก็ดีดซ้ำนะครับ ต่อไปนะครับอยู่ที่สิบสองอยู่นะครับ คราวนี้ดีดแล้วก็ลากออกมาที่สิบนะครับนะครับ อีกครั้งนะครับ นะครับ ทวนใหม่นะครับ สายหนึ่งช่องสิบอ่ะโทษทีนะครับ สายสองช่องสิบสไลด์มาสิบสองแล้วก็ดีดซ้ำแล้วก็ดีดอีกครั้ง แล้วก็ลากออกมาที่ช่องสิบแล้วก็เกี่ยวมาที่ช่องแปดครับ จะเป็นสองจังหวะนะครับ จะเป็นลากแล้วก็เกี่ยวนะครับ จากสิบสองลากมาสิบแล้วก็เกี่ยวมาแปดอ่าดูดีๆนะครับ อีกครั้ง สายสองช่องสิบสไลด์ไปสิบสองดีซ้ำแล้วก็ลากเกี่ยวนะครับ ต่อไปนะครับ สายสองช่องสิบดีสองครั้งนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ คราวนี้นะครับเราจับมารวมกันดูก็จะเป็นนะครับท่อนต่อไป สายอยู่ที่สายสองครับ สายสองช่องแปดสไลด์มาสิบ แล้วก็ลากกลับไปแปด แล้วก็เกี่ยวกลับมา เกี่ยวไปเจ็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองจังหวะนะครับ สายสองช่องแปดสไลด์มาสิบ ลากกลับไปแปด แล้วก็เกี่ยวมาเจ็ด นะครับจะเป็นการดีดครั้งเดียวสไลด์ ลากเกี่ยว แล้วก็จบที่สายสองช่องแปด นะครับ รวมกันทั้งหมดอีกครั้งนะครับทวนนะครับ นะครับแบบนี้ นะครับ ท่อนต่อไป ท่อนต่อไปจะเป็นการดันสายนะครับครึ่งเสียง สายสองนะครับช่องเจ็ดดัน ดันให้ได้เสียงช่องแปดนะครับวิธีการวัดครึ่งเสียงก็คือ ครึ่งเสียงก็คือห่างกันหนึ่งช่องของกีตาร์นะครับตามทฤษฎี ถ้าผมพูดว่าครึ่งเสียงนะครับ ให้ดีดสายสองช่องแปด แต่ว่าเราจะดันช่องเจ็ด ให้ได้เสียงของช่องแปด นะครับก็ดันช่องเจ็ด อาจจะเป็นเสียงเดียวกันนะครับครึ่งเสียงก็คือห่างกันหนึ่งช่องของกีตาร์วิธีการเทียบเสียงนะครับ วิธีการเทียบดัน สายสองช่องเจ็ดดันครึ่งเสียง แล้วก็ผ่อน มาที่เดิมนะครับ ต่อไปสายขึ้นมาสายสามช่องเจ็ด แล้วก็สายสี่ช่องเก้า แล้วก็สายสามช่องเจ็ดสไลด์มาช่องเก้า นะครับรวมกัน นะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงผีบ้าถามทางนะครับเป็นของต้นฉบับเลยนะครับของ Big One นะครับเพลงนี้ ซึ่งเป็นเพลงเพลงเก่านานมากแล้วนะครับแต่ว่าก็กลับมาดังใหม่นะครับก็ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะเล่นตามกันได้นะครับไม่ยากเท่าไหร่นะเพลงนี้นะครับเอาไปฝึกเล่นกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ